ไป
เขาไม้แก้วไม่มีสัญญาณ
เขาไม่อยากว่าจะ
ยางตะแกรงขาด ใช้ลวดมัดได้นะครับ ไม่ต้องทิ้ง ใช้ลวดมัดเลย
อันนี้ตอนแล้วจะวิ่ง มานี่นะครับ
ครับผม
เราขึ้นนี่ก็ลงนี่
ถ้าตีกิ๊บต้องลงถ้าขึ้นไม่ต้องตีกิ๊บขึ้นบนครับผม
อ๋อ
<laughs>
ต้องมันต้องวิ่งตามนี้
ก็ได้ครับผม
แล้ว ค่อยเลื้อยขึ้นมาหน่อย
ได้ครับ ต้องตีกิ๊บ
ใช้สายดำนี่นะ
ครับผม ตัวนี้จะไปต่อจุดนี้ครับผมพอดีตรงนี้มันต่อหลายต่อเหลือเกิน
อ๋อ เออ
ก็เลยให้มันเหลือจุดเดียวไปเลย ฉันต่อหลายต่อ
แล้วต่อจากสายดำเป็นสายอะไรอ่ะ
สายขาว
สายขาว
ของเดิม
ของเดิมมาเหรอ
ครับผม
จะใช้สายเก่าเหรอ
ชุดนั้นมันไม่เป็นไร สายมันได้มันไม่ขึ้นขี้เกลือ ถ้าตรงไหนที่ขึ้นขี้เกลือจะเอาออก
พ่อ รถหลอดไฟพานาโซนิกมาเอาอะไรไหม ไม่มีของขาดนะ
คันเล็กคันใหญ่
โอ้เขาบอกว่าคันหลอดไฟอ่ะเขาบอกคันหลอดไฟอ่ะ
หลอดไฟ
เขาแยกกันแล้วป่ะล่ะ
เออ คันเล็กคันใหญ่แล้ว
ไม่รู้ไม่เห็นรถก็ไม่เห็นรถแต่ก็ต้องถามเขาก็เดินมา
เอ้า คันเล็กๆเหมือนเดิม เอ๊ะหลอดไฟนี่อะไร หลอดไฟหรืออะไร
พ่อก็ถามรถคันเล็กคันใหญ่คะ พ่อหลอดไฟเหรอ ไม่พ่อถามรถคันเล็กคันใหญ่ คันเล็กพ่อ
อันไหนกิบอันไหนแบบนี้
เออ แล้วพอเราเพิ่งลง
กิบอันน้อยๆอันนี้มัน
แล้วพอยังพอ
กิบอันน้อยๆมันสิมาตอกสายไฟได้มันถูกอยู่
ยังไม่เอา
นี่ใส่
เดี๋ยวไว้ตกทั้งสีเลย
บ่ไว้กิบเอาไปล็อกตัวนี้ตัวเอาไปสวมมาได้ล็อกตัวนี้ได้แต่แม่นี่ อยู่ในอันหลังคนขับอะล่ะ ล็อกสายมันสมันพอดีกับสายเลย เห็นตัวอย่างลูกกับพิมพ์ใน Google ก็ได้เด้อ หำ ไม่เจอ จานขาด จานขาดไม่ต้องทิ้งนะครับ เย็บได้ เย็บได้ใช้ลวดนะครับใช้ลวด
นายพักอยู่ที่ไหนครับอ่ะ
ผมอยู่ในเครือหนองคลา
หนองคล้า
ครับผมเลี้ยงหนูอยู่เปลงแก้วนี่แหละครับผม
แบงเก้า
ครับ
เลี้ยงหนูด้วย
เลี้ยงหนูด้วยครับผม
เลี้ยงกันเยอะหลายเลี้ยงกันหลายบ้านไหม ป่าว่าหนูเลี้ยงกันหลายบ้านไหม
เลี้ยงหลายบ้านเลยเนาะ
เลี้ยงอาชีพเลยเหรอ
40 บ่อ
อ๋อ
อาชีพหรือเปล่าไม่รู้ต้องทดลอง
อ๋อ
ดูก่อน
คนที่เลี้ยงเยอะก็คือภาคอีสานเนาะ
ครับผม
เนาะ ป่าว่าที่เลี้ยงกันเยอะน่าจะภาคอีสาน
ครับ ตอนนี้อยู่ช่วงการทดลอง
เลี้ ยงหนูอะ ภาคอื่นจะเลี้ยงน้อยเนาะ
ครับ
ภาคอีสานจะเลี้ยงเยอะกว่าภาคอื่น เอ๊ะพวกนี้มันโตแล้วมันประมาณอีกกี่ตัวโล
ตัวละโลกว่าก็มีถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เกือบ 2 โลเลยนะ
โล โอ้ ไม่ถึงว่า2 โลคง
เกือบโล7โล8เลย
โลกว่าเลย
โอ้ตัวโอ้โหตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เบอร์เรอเลย
อ้วนเบอร์เลยอ้วนเบอร์เลย
ครับ
โลกว่าเรียกว่าเรียกพูดง่ายๆว่าโลกว่าใช่ไหมโอ้
แต่ว่าเวลาจำหน่ายไม่ได้จำหน่ายตัวขนาดนั้น
อ๋อ
3 ตัวโล2 ตัวโลแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปขายไม่ได้หรอกเนื้อมันเหนียว
อ๋อ ตลาดก็ไม่เอา
ไม่ได้ขายแบบนั้นนะลูกค้าติแย่เลย
แก่ เนื้อไม่อร่อย
ครับผมต้องขายลูกมัน
อ๋อ3 ตัวโล
3 ตัวโล2 ตัวโลประมาณนี้
โอ้
จะไปขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โอ้โห
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ขายอย่างนั้นไม่ได้
เป็นโลโลเป็นโลขึ้นไปมันเหนียว
มันเหนียว มันแก่แล้ว
เหมือนปลาดุกแหละ
ครับผม
เหมือนปลาดุกปลาช่อนนะตัวใหญ่กินไม่อร่อย
อืม
ไม่มีใครกิน ต้อง2 ตัวโล ปลาดุกปลาช่อนอะเนาะ2 ตัวโลตัว6-7 ขีด7-8 ขีดโลโลนึงอย่างมาก ถึงจะอร่อย วันนั้นไปในเกลือ ไปโดนไปซี ตัว5 โล ไป เนื้อไม่อร่อย
อะไรเหรอครับ
ไม่มีตัวเล็กปลาอินทรี ปลาทะเลอะ ปลาทะเลอะ ตัวเล็กๆสักโล2 โลมันอร่อย ที่5-6 โลมันใหญ่ แก่ แล้วก็เขาก็ตัดครึ่งขายไง เราเอาทั้งตัวเอาไม่ไหวเยอะไป อันนี้รู้เลยจำเลย ไอ้ตัวใหญ่อะไรอย่าไปซื้อกิน ไม่มีราคาไม่อร่อย
การจูนจาน แบบละเอียดเลยแบบชัดๆเลย การจูนจาน แบบละเอียด การจูนจานแบบละเอียดเลยนะครับ ทิศทางที่ดีที่สุดก็คือ ทิศทางตัวอย่างข้างบ้าน ข้างบ้านหันไปทางไหน ให้หันเหมือนข้างบ้าน แบบนั้นละเอามาหลายกว่านี้อีก
มันมีแบบเป็นกล่องเลย
โอ้ยมันเป็นถุงเลยอยู่ในถุงเลย แมนอยู่ในถุงเลยหลายมันเป็นร้อยโต แบบนี้แหละ
ผมก็บ่เห็นถุงมัน
มีหาเบิ่งทุกถุงถุงอันต้องยิบไว้อีกข้างนึง
อันนี้เก็บเลยบ่
อันนี้ของเก่าเขาว่าเอาก็ต้องเก็บให้ตัวอย่างให้เขาเห็น
ตัวนี้เด็ก ตัวนี้เด็ก
ตัวนั้นเก็บเลย เก็บบ่พอเด้
ครับเดี๋ยวเอาไป
<laughs> อันนี้ไว้นี่แหละนี่ซุปนี้ไว้นี่
เก็บตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไปไว้เลย
หมดแล้วเอาเนื้อสายนั่นม้วนนั่น
อันนี้เด็กข้างนี้เลย
ม้วนนั่น อันนี้ไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยเก็บเองก็ได้
ก็ อันนี้น้ำ
แม่น มันอยู่หมองเก่ามันเด้ออันนั้นเด้อ
เกิดอะไรขึ้น
จากแค่10เครื่องที่จะได้รับส่วนลดไปตอนนี้จาก10
ก็จะประมาณนี้
แต่6 เครื่อง ตอนนี้เหลือแค่6เซต6เครื่องสุดท้าย6เครื่องสุดท้ายจะได้ความพิเศษยังไงเพราะว่าปกติแล้วเราขายเซตละหรือเครื่องละ
โอเค มา ก้มเงยทีละนิดทีละนิด สายนิด
13,900 บาท และ TVD เรามอบเช็คเงินสด
ก้มเงย
30,000 บาท นี้จาก 13,900 บาท
ดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะในราคา10,000
ลูกค้าไม่มีเครื่องจูนสามารถกด info ให้คุณภาพ
เครื่องสีข้าวไปไว้ที่บ้านอยาก กันไหนได้
จูนให้คุณภาพขึ้น
60044
ใน ช่วงจากด้วย ISO 9002 รางวัลมาตรฐานโรงงาน
ค่ะ อ้าวมั่นใจกันได้เต็มที่เลยแล้วเขายังรับประกันมอเตอร์1 ปี 5 ปีด้วยล่ะค่ะ
พูดอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับการจะซื้อของที่เป็นแบบอุตสาหกรรมหน่อยๆเนี่ยมันต้องดูแลหลังการขายอย่างดีมากและ CLP เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการดูแลให้คุณผู้ชมถึงบ้านอย่างไรเรามีตัวแทนจาก CLP มาพูดคุยกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยครับเอาเรียนเชิญมาเล
การจูน น็อตเบอร์ 13 4ตัวเนี่ย
ย
โอ้โห
ยกทัพมาเลยยกทัพ
ต้องฟิต
ทีมใหญ่กันขนาดนี้เลยเหรอคะ
มาเลย ทีม service เราดูแลดีมากครับในเรื่องของการ
เผื่อเราหมุนได้
service เราดูแลลูกค้ายังไงบ้างครับ
1 2
การหลังการขาย
ยังไงคะ
3
ถึงหน้าบ้านไม่ต้องยกเครื่องมาที่ CLP เหรอ
4 1
ไม่ต้องเลย
แค่โทรหาเรามีปัญหาเราไปหาที่บ้านเลยและการรับประกันยังไงบ้าง
2 3 4 1 2
โอ้
3
คุณผู้ชมยังย้ำคำเดิมไม่ว่าจะมากี่รอบก็คือเรื่องของการดูแลถ้ามีปัญหาโทรหาเราเราไปถึงบ้านเลยแบบนี้เลยเราเอาทีมงานผู้เชี่ยวชาญไปบอกเคล็ดลับเลยถึงแม้ว่าเคล็ดลับที่คุณผู้ชมอาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
4 1 2 3 4 1 2 4